คุยแป๊บเรื่องบอลวันนี้นะครับเราจะไปติดตามเรื่องราวของเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่ย้ายไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางสโมสร คาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยก็ยกย่องเจเป็นแข้งระดับโลกเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับ โดยมหากาพย์ของเจชนาธิปสรงกระสินธ์กับคาวาซากิฟรอนตาเร่ได้จบลงเรียบร้อยแล้วหลังจากที่สโมสรดังในเจลีกครับเจ้าของแชมป์ลีกแดนซามูไรสี่ในห้าปีหลังได้ประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรแล้วนะครับว่าสามารถคว้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางฟรอนตาเร่นะครับก็มีการแถลงการนะครับว่าทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ได้แจ้งให้ทุกคนโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลได้ทราบว่าเจชนาธิปสรงกระสินธ์ นักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นสามารถย้ายมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะมีสโมสรมากมายทั่วโลกครับแต่เจชนาธิปก็เลือกสโมสรของเราซึ่งทำให้เรารู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับและ เรายังรู้สึกเคารพรักอย่างสุดซึ้งต่อชาวไทยทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้แก่นักเตะคนสำคัญมายังคาวาซากิฟรอนตาเร่ของพวกเราโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นข้อความที่หวานเจี๊ยบเลยก็ว่าได้นะครับทางสโมสรยินดีต้อนรับบุคคลสำคัญของทุกท่านนะครับด้วยความอบอุ่นจากนี้นะครับทางสโมสรก็เชิญชวนนะครับให้ทางแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับมาติดตามสื่อต่างๆในโซเชียลมีเดียของทางสโมสรโอ้โหมีทั้งสื่อต่างๆนะครับของสโมสรที่มีเป็นภาษาไทยด้วยนะครับก็จะทำให้ทางแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของเจชนาธิป เรียบร้อยแล้วก็ติดตามได้แบบทุกมิติเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ของฟรอนตาเร่เลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลประวัติศาสตร์นะครับที่เราทำคลิปมารายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเติมเต็มทุกมิติกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสถิติต่างๆนะครับของเจชนาธิปวัยยี่สิบแปดปีนะครับสถิติการเล่นให้โปลิสเทโรก็ยอดเยี่ยมครับเจ็ดสิบเจ็ดนัดยิงเก้าประตูทำหนึ่งแอสซิสต์นะครับก่อนที่จะย้ายมาเมืองทองยูไนเต็ดครับลงสนามห้าสิบเจ็ดนัดทำไปหกประตูแล้วก็สิบหกแอสซิสต์ขณะที่ผลงาน สี่ปีครึ่งครับให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรหนึ่งร้อยยี่สิบสามนัดยิงสิบห้าประตูและทำอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์นะครับเคยติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะชั้นแนวหน้าแล้วก็ช่วงอายุของเจก็อยู่ในช่วงที่พีคมากๆเลยนะครับส่วนข้อความนะครับที่เจชนาธิปเนี่ยได้เปิดเผยกับสโมสรใหม่ซึ่งเป็นเนื้อความนะครับที่แปลมาจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของคาวาซากิฟรอนตาเร่ซึ่งเจก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณสโมสรนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่ให้โอกาสย้ายมาร่วมทีมครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เจก็ต้องการใช้ประสบการณ์ช่วยทีมทั้งในและนอกสนามและจะพยายามเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายในฤดูกาลนี้เป้าหมายของคาวาซากิฟรอนตาเร่ไม่มีอะไรมากครับนั่นก็คือการป้องกันแชมป์เจลีกให้ได้นั่นเองนะครับดังนั้นโปรดสนับสนุนแก่พวกเราด้วยนะครับนั่นก็คือการบอกแล้วก็เชิญชวนแฟนบอลของคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับมาให้กำลังใจตัวเขาเองนะครับแล้วก็ให้กำลังใจสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ให้ประสบความสำเร็จนะครับนอกจากนี้ครับคาวาซากิฟรอนตาเร่ยังมีเป้าหมายใหญ่นั่นก็คือการเดินหน้าคว้าแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของยอดกองกลางทีมชาติไทยรายนี้นะครับอ่ะนอกจากนี้ครับเรื่องของเจก็มีเรื่องของนักเตะไทยสองคนนะครับคนแรกก็มีข่าวตามกระแสอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือทางสุภโชคสารชาตินะครับสุภโชคสารชาติเนี่ยได้รับความสนใจนะครับจากหลายๆสโมสรแต่ก็ยังไม่เห็นแหล่งข่าวที่ชัดเจนนะครับว่าสโมสรใดนะครับให้ความสนใจสุภโชคสารชาติจริงๆนะครับนอกจากจะมีการโยงแล้วก็เชื่อมกันกับทางคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับยอดทีมในเจลีกญี่ปุ่นซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันใกล้ที่จะกลับมาลงแข่งขันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาจะไม่ลงสนามเนื่องจากว่ามีผู้เล่นนะครับเสี่ยงที่ติดโควิด สิบเก้า จึงทำให้เกมในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเลื่อนออกไปนะครับในเรื่องของสุภโชคสารชาติแต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีความคืบหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาน่าจะอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปจนถึงอย่างน้อยที่สุดในช่วงปิดฤดูกาลนะครับหากจะมีการโยกย้ายจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเล็กที่สองเหมือนกรณีของทางพีศศลักษณ์ไหประโคนนะครับที่ย้ายไปร่วมทีมชุดบุกฮุนไดมอเตอร์แล้วก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์เคลีกมาครองได้สำเร็จด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวก็ถือว่าเป็นหนึ่งข่าวที่ช็อกเหมือนกันครับเป็นเรื่องของนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือศุภชัยใจเด็ดครับ ศุภชัยใจเด็ดเนี่ยฤดูกาลนี้ก็ทำประตูไปถึงแปดประตูนะครับกลายเป็นนักเตะไทยที่ทำประตูสูงสุดเท่ากับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับกองกลางค่าตัวแพงของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยก็เป็นข่าวมาจากเอเชียนนะครับของทางศุภชัยใจเด็ดเองได้เปิดเผยนะครับผ่านช่องฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับของคุณปูเป้สมฤกษ์อิสลางกุลณอยุธยานะครับว่าศุภชัยใจเด็ดได้รับข้อเสนอจากสโมสรในเคลีกนะครับแต่ก็ไม่เปิดเผยนะครับว่าเป็นสโมสรไหนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสโมสรแดกูนะครับที่มีทางอเล็กซานเดรกามาอดีตกุนซือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุมทีมอยู่นะครับดึงตัวไปร่วมทีมก่อนศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง จะเริ่มขึ้นแต่ว่าดีลนี้กลับพังครับเพราะว่าสโมสรไม่ยอมจ่ายค่าธรรมเนียมหรือว่าค่ายืมตัว ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ถือว่า น่าเสียดายนะครับที่ ดีลนี้ต้องล้มลงไปครับเพราะว่าศุภชัยใจเด็ดก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถูกตั้งความหวังนะครับว่าจะเป็นตัวแทนของมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยที่กำลังจะ นับถอยหลังสู่การเลิกเล่นทีมชาติแล้วนะครับศุภชัยใจเด็ดก็มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมนะครับที่สำคัญเนี่ยเขาก็ยึดตำแหน่งตัวจริงของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาโดยตลอดนะครับซึ่งอายุอานามก็น้อยอยู่นะครับประมาณ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับก็ยังถือว่ามีระยะเวลาในการพัฒนาฝีเท้าให้ไปไกลกว่านี้ได้อีกนะครับเชื่อว่าในเลกที่สองครับหากสโมสรในเกาหลีใต้ทีมนี้นะครับ กลับมา ยื่นข้อเสนอให้กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มีการจ่ายเงินค่ายืมตัวหรือรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วก็อาจจะได้เห็นนะครับศุภชัยใจเด็ดไปเล่นในเคลีกก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับฟุตบอลไทยกำลังพัฒนาแล้วก็มาถูกทางแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีนักกีฬา ไทยนะครับนักเตะไทยหลายๆคนไปเล่นในเจลีกมากขึ้นแล้วก็ไปเล่นในเคลีกมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไปสู่ระดับเอเชีย ให้ได้ครับส่วนข่าวสุดท้ายนะครับเราจะไปกันที่เรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกครั้งนะครับของเทพอาร์มครับศุภวุฒิเถื่อนกลางครับกองหน้าดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยของสโมสรนาโกย่าโอเชียนนะครับเกมล่าสุดครับเขาก็สามารถทำสองประตูนะครับพร้อมกับหนึ่งแอสซิสต์ช่วยให้กับ นาโกย่าโอเชียนครับบุกไปเอาชนะแบรนดราวครับ อูรายาสึไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสามนะครับซึ่งทำให้ เกมนี้ครับการคว้าชัยชนะของนาโกย่าโอเชียนทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองทันทีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่สิบสี่ของทาง นาโกย่าโอเชียนอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังทำให้เจ้าอาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ยคว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่นนะครับในการแข่งขันฟุตซอลสองสมัยติดต่อกันด้วยนะครับซึ่งพิธีมอบถ้วยจะจัดขึ้นในวันที่สิบหกมกราคมนี้นะครับในเกมนัดสุดท้ายนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับของนักฟุตซอลไทยในดินแดนซามูไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากฟุตบอลแล้วก็อยากจะมีนักฟุตซอลนะครับ ฝีเท้าดีๆของไทยไปเล่นในต่างแดนเยอะกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวฟุตบอลครับที่เรานำมาเสนอกันในช่วงเช้าของวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ